เอาละครับมาต่อกันด้วยวิชา การงานอาชีพนะครับ เดี๋ยวครูครูตรวจงานเก่าหมดแล้วนะครับ ในหน้าที่สิบในหน้านี้ครับ นักเรียนลองนักเรียนให้ผู้ปกครองนะครับ ดู พยัญชนะที่อยู่ข้างหน้าข้อความนะครับเอามาใส่ ให้หมดเลยนะครับ จะทำหรือไม่ทำนักเรียนก็ดูที่ว่า ข้อความแต่ละข้อความเนี่ย น่าจะเป็นของพ่อของแม่หรือของบุคคล ในครอบครัวท่านไหนที่นักเรียนเขียนมาในกรอบสีชมพูเนี่ย ครูตรวจไว้ให้แล้วและครูก็เขียนแล้วว่าต้องใส่ให้หมด นักเรียนบาง บางคนใส่ไม่หมดใส่มาอย่างละตัวสองตัว นะครับนี่คือให้นักเรียน บางคนเอาไปแก้บางคนทำดีแล้ว มาครั้งต่อไปนะครับให้นักเรียนดูหน้าที่สิบเอ็ดหรือหน้าต่อมาเนี่ย อันนี้สิบเอ็ดง่ายๆเลยให้นักเรียนติ๊ก สมาชิก ในบ้านถ้าไม่ปฏิบัติ ตามบทบาทหน้าที่เนี่ย จะ มีมีผลอย่างไร ให้นักเรียนตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อนะครับตามโจทย์ที่เขาเขียนเลยให้เรียนขีดถูกถ้า ถ้าสมาชิกในบ้านไม่ปฏิบัติตามบทบาทและหน้าที่เนี่ย จะส่งผลอย่างไรให้นักเรียน ทำเครื่องหมายขีดถูก ได้มากกว่าหนึ่งข้อนะครับ ส่วนข้อสามใหญ่ที่เป็นสีฟ้าฟ้า ให้ ผู้ปกครองหรือ พ่อแม่ปู่ย่าตายายช่วย นักเรียนได้นะครับว่าควรวงกลมอันไหนลองอ่านดูนะครับมันมีให้เลือก สองรูปแบบ ให้นักเรียนวงกลม ว่าให้มันเข้ากับ ข้อความที่นักเรียนอ่านเนี่ยให้เรียนวงกลมมาไม่วงกลมสองอันเหมือนกันนะครับต้องวงกลมอย่างใดอย่างหนึ่ง นักเรียนลองทำดู นะครับนี่คือการงานอาชีพเดี๋ยวครูจะแจก อันเก่าไปให้ด้วยเลยแล้วก็ทำของใหม่พร้อมกันเลยนะครับ นี่คือนี่คือวิชาการงานอาชีพนะครับนักเรียนอย่าลืมนะครับอย่าลืมแก้หน้าที่สิบให้ครูด้วยนะครับ คนที่ทำมาครบพยัญชนะที่ใส่ไปก็ดีครับแต่นักเรียนบางคน มาใส่แค่หนึ่งอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างนี้ ยังทำไม่ถูกนักเรียนแก้นะครับครูเขียนไว้ให้แล้ว อ่านะครับขอบคุณครับ